สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมนะก็อยู่ในเกมอ่า Roblox อีกแล้วนะครับผมนะก็อยู่ในเกมเขาเรียกว่าอะไรเป็น map หรือไม่ใช่เกมนะครับผมเป็นแมพไททันนะครับเป็น map ใหม่นะครับผมนะก็ เนี่ยคือผมบอกแล้วคือมันน่าสนใจ map นี้นะครับผมนะผมก็ไปเล่นมาหลังไมค์ประมาณเลเวลห้าแล้วนะก็เล่นประมาณ สามสี่ เกมแหละเลเวลมันค่อนข้างที่จะขึ้นไวนิดนึงนะช่วงแรกๆนะครับผมนะฮะซึ่งเกมนี้นะครับผมนะคือมันมีอะไรที่แบบน่าสนใจมากกว่านี้เลยนะครับผมนะคือแบบว่าถ้าเป็นแบบอื่นนี่คือมันเนี่ยเห็นป่ะเห็นคนที่มันบาดเจ็บกันป่ะถ้าเป็นแบบอื่นๆนี่เวลาตายปุ๊บก็จะหายอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่นี่คือตายแล้วไม่หายนะเราต้องแบบว่าไปให้หมอรักษาให้อะไรประมาณนี้นะฮะหมอก็เป็นผู้เล่นธรรมดานี่แหละนะครับผมนะแต่ว่าจะเป็นชื่อไม่ใช่เป็นชื่อแต่เป็นแบบพวกใส่เสื้อสีขาวเห็นป่ะเห็นป่ะใกล้ๆผมเนี่ย เออประมาณนั้นนะก็ไปขอให้เขารักษาให้นะครับหรือว่าถ้าใครหรือว่าถ้าหมอใจดีหน่อยเจอเราแล้วเขาก็จะรักษาให้เรานะครับผมนะ โอเคเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับผมไม่แน่ใจว่ามันแบบมันเพิ่งเปิดหรือว่าไงแล้วคือผมแอบเล่นมาแล้วมันก็เจออยู่ด่านเดียวเข้าใจป่ะด่านที่เอเลนมันเอาก้อนหินไปปิดนะครับผมนะหรือว่ามันต้องผ่านไปเรื่อยๆผมไม่แน่ใจนะ ซึ่งไอเกมนี้นะครับผมนะมีเลเวลเลเวลไอให้อัพเยอะแยะเลยคือผมก็ยังไม่ได้ศึกษานะฮะว่ามันใช้อะไรได้บ้างนะครับผมนะ เออ โอ้โห มา พร้อมนะครับผมนะซึ่งใครที่แบบเล่นแล้วเลเวลเยอะๆผมแนะนำว่าอย่าตายนะครับผมนะคือชีวิตมีแค่ชีวิตเดียวนะครับผมตายแล้วตายเลยนะผมบอกไว้เลย ตายแล้วคือหายหมดนะครับผมนะ เออมันมันน่าสนใจอย่างนี้แหละคือมันจะทำให้แบบผู้เล่นคือแบบ save ชีวิตหรือว่าเล่นแบบ safe safe มากขึ้นนะเออน่าสนใจดีนะ โอเค โหรอบนี้ฝนตกด้วยวะทุกคน โอเคผมจะทำการประหยัดแก๊สนะครับผมนะอยู่เดี๋ยวข้างบนนี่แหละ ไปคุ้มกันเอเลนก่อนเอเลนอยู่โน่น โอเคคือผมก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งอะค่าไททันยังงงๆอยู่เลยฮะ เฮ้ยดังไงไททัน โอเค เอาติดไอ้เหี้ยติดเฉยเลย ค่า จึกเรียบร้อยหนึ่งคิวครับผม จึกเรียบร้อยอีกหนึ่งคิวฮะโอ้โอ้เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหใช้แป๊บเดียวแก๊สจะหมดแล้วทุกคนดูดิคือแก๊สมันหมดไวมากฮะคือเราต้องแบบ up skill แบบเพิ่มแก๊สอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้คือผมยัง up ไม่ได้เนาะ เออฆ่าก่อนไล่ฆ่าก่อนฮะ เฮ้ย โอ้ตกใจหมดเฮ้ยเอาใบมีดไอ้เหี้ยใบมีดหมดนี่หว่า เฮ้ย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  เฮ้ยหนีก่อนไม่นะเออโอ้โห แย่ละแย่แล้วกูจะตายที่แบบนี้ไม่ได้สวยเพื่อน โอ้โหผมเจ็บไหล่เจ็บไหล่ข้างนึง โอ้ ให้มันสลิงสลิงไม่ได้วะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนนะ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน คือผมต้อง save ชีวิตนะเอ้ยผมสลิงไม่ได้เนี่ย เฮ้ย มือบาดเจ็บเหรอหรือว่าอะไร อ๋อ อ๋อ มือข้างนะผมบาดเจ็บมันใช้สลิงข้างนะ โอ้โหเชี่ยมันจะสมจริงไปไหนวะ โอเคฮะผมไปเติมแก๊สก่อนแล้วกันนะ โอ้โหเชี่ยผมต้องการหมอ หมอ หมอมารักษาแขนที โอเค เดี๋ยวเราไปเติมแก๊สก่อนแล้วกันนะ โอ้วิ่งวิ่ง สลิงไปไม่ถึง โอ้โห เกือบไปแล้วเลเวลห้าเกือบได้เล่นใหม่แล้วฮะ โอเค เติมแก๊สก่อน โอเค เติมอยู่อันนี้ แก๊สโอ้ย โอ้ นี่ไง หมอ ขอบใจมากฮิวให้ฮะ โอเคสวย โอ้เนี่ยผมเนี่ยแขนกลับมาใช้ได้แล้ว ไอ้ยผมชอบตรงนี้แหละ คือมันมีระบบ คือแบบว่าให้มงให้หมออะไรอย่างงี้มาช่วยเราได้นะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นหมอหรือเปล่า แต่ว่า เออ หรือว่าเราต้องซื้อพยาบาลเอง ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่น่าจะเป็นหมอวะ เออ เป็นแบบ เป็นแบบหน่วย support อะไรอย่างงี้นะครับ เป็นหมออะไรอย่างเงี้ย เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะ ผมก็เพิ่งเล่นนะฮะ เอ้าทำไมสลิงไม่ได้วะ เออ โอเค โอ้ย สวยเพื่อน รอบนี้ต้องเล่นให้ผ่านนะฮะ คลิปที่แล้วผมเล่นไม่ผ่านใช่ไหมโอเคมาคุมโซนตรงนี้ก่อน คุมเอเลนก่อน ข้างหน้ามีตัวอะไรเปล่า คือพยายามอย่ามาคนเดียวเหมือนผมนะ คือแบบว่าถ้าตายแล้วคือตายเลยอย่างอย่างว่านะ คือแบบว่าถ้าโดนจับปุ๊บไม่มีโอกาสหนีเลยนะ ต้องให้เพื่อนมาช่วยอย่างเดียวนะครับผม แต่ผมจะอยู่บนหลังคาเนี่ยแหละรอ ไปช่วยเพื่อนข้างหลังดีกว่า โอ้ยสวย โอ้เพื่อนโหดมาก เพื่อนโหดมาก เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ รออย่างเดียว โอเคครับผม เอเลนก็ถึง โอ้ย ไอ้เหี้ยไม่อยู่อยู่สปอนต่อหน้าเลย โอ้โหกำลังฆ่าตัวนั้นเลย โอ้โหเยอะมาก เยอะมาก เฮ้ยทำไมผมคลิกฟันไม่ได้อะเฮ้ย เฮ้ย แย่ละ ทีม เออสวย โอ้ทีมช่วยทัน ขอบคุณมาก โอ้เกือบได้เล่นใหม่แล้วกู ไอ้ผมบางทีทำไมบางทีผมกดฟันไม่ได้วะทุกคน มันมีดผมพังเหรอ ก็ไม่ได้พังเลย เนี่ยกดฟันไม่ได้ แต่ผมลองชักใบมีดใหม่ดิ เนี่ยกดฟันไม่ได้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นที่สูงก่อน ผมงงฮะทำไมผมฟันไม่ได้วะ เฮ้ยน่าจะน่าจะชนะแล้วทุกคน นี่ครับผมนะฮะน่าน่าจะผ่านละ น่าจะผ่านละ โอ้สวย ยืนดูเลยกู <laughs> โอเค mission complete นะครับ ได้ห้าสิบเอ่อ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ห้าแล้วก็ยี่สิบห้าบาทนะครับผมนะ โอ้โห นี่ฮะ นี่ไง มันสามารถ นี่ stay in mission อยู่ใน mission สามารถที่จะไป hardcore mode เหรอ ไอ้เหี้ยทีมออกหมดเหรอ เออผมก็ออกดีรออะไรอะ <laughs> ทีมออกหมดอะ เออ มันน่าจะผ่านไปเป็นด่านเป็นด่านอย่างงี้ป่ะ แต่พวกนี้เขามาปั๊ม อี เอ็กซ์ พี ช่วงแรกๆเฉยๆวะ เออ เนี่ยป่ะ ผมเลเวลหกละตอนนี้ โอเค เดี๋ยวต่ออีกสักรอบหนึ่งกันแล้วกันนะทุกคน เฮ้ย มีคนไทยด้วย อะไรนะพัดคุงทีเฮดเวลสามสิบฆ่าไปห้าร้อยกว่าตัว เฮ้ย เฮ้ย จริงปะเนี่ย ไอ้คนไทยมันอย่างโหดเลยทุกคน โอ้โห อย่างเอาอะ เฮ้ย นี่ด่านใหม่เหรอ อ๋อโอ้โห ไททันเต็มเลยทุกคน น่าจะเป็น อ่า ไม่ใช่ด่านใหม่เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ mission mission ใหม่นะครับผมนะ น่าจะแบบให้เคลียร์ไททันในกำแพงให้หมดปะ save อันนี้คือมันมีการรับภารกิจด้วยนะ save player ผมไปรับมาฮะแบบว่าใครที่โดนจับเราก็ไปช่วยคนอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ใช่ปะผมไม่แน่ใจ เอาคนไทยไม่อยู่กับเราอ่ะ เอ้า โอ้จบเลย คนไทยออกแล้วหรือว่าอยู่หน้าล็อบบี้ โอเคฮะ รอบนี้เคลียร์ไททันให้หมดนะง่ายๆ มั้ง โอเค เฮ้ย ตรงนั้นไง ตรงนั้นไง เฮ้ย ของกู จึ๊ก เรียบร้อย เอ้า ไม่ได้เหรอ เฮ้ย ไปข้างหน้า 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 โอ้ ตายละโหกะว่ากระโดดขึ้นไปฟัน มันฟันขาเมื่อกี้ โอ้ ข้างหน้าเยอะมาก ฟันตา จึ๊ก เรียบร้อย ตายเท่าท่าน เอ้ย เมื่อกี้ผมฟันตามันก็ตายเลยเหรอเมื่อกี้ ฟัน จึ๊ก เรียบร้อยหนึ่งคิว ฟัน จึ๊ก อืม อืม ราคาหมดโห บอกเลยผมระดับแนวหน้าน้อง เฮ้ย ตกใจรู้ว่าเสียง เมื่อกี้ผมได้เสียงข้างหลังอะเฮ้ย ไอ้อ้วนมานี่ มานี่ เรียบร้อย อุ้ย ฟัน เฮ้ย เอาใบมีดกูหมดกูฟันไม่ได้ เฮ้ย ไอ้เฮียแล้วกูมาคนเดียวด้วย ทีม บอกกูได้เริ่มเล่นใหม่ครับกูไม่น่าเลย เอ้ย โดนแล้ว เฮ้ย ทีมมา ทีมมา โอ้ไอ้เฮียกูตายก่อน โอ้โห โอ้ทีมมาไม่ทัน โอ้จบเลย นี่ไงนี่คือเหตุผลที่ต้องต้องไปกับทีมนะครับผมนะ ไอ้เฮียกูต้องมาเริ่มเล่นใหม่ โอเคฮะ โอ้โห ต้องมาเลือก character ใหม่ครับผม โอ้โห เริ่มที่เลเวลหนึ่งใหม่เลย โอ้จบเลยโก โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะ พอดีห้าวไปหน่อยครับผมนะ bye ครับผม